เมื่อเฮียบอยขี้เกียจรีวิว
เฮียบอยไปไหนวะวันนี้ยังไม่เจอแกยังไม่ถ่ายคลิปเลยวันเนี้ย อยู่ไหนของแกวะ นี่ไง นอนอู้อยู่นี่ไง โอ้โห ไม่เอาแล้วการงาน โอ้โหเฮีย
อะไรวะ
คลิปเคิร์ฟไม่ถ่ายแล้ว
โอ้ถ่ายไปหลายคลิปแล้ววันนี้
นอน แห้งมากเลยเมื่อคืนเอา เอาติดให้เลย ไปถ่ายหน่อย
คันไหน
เอาคันนี้แหละ
โอ้
ไหนๆก็สตาร์ทไปแล้วเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เช็ดระบบแอร์ให้ลูกค้า
อืม สวยมากคันนี้
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน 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 ดู สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เอา เนี่ย
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันไง
ไม่เอาไม้คืนมาก่อน
อ้าว
แล้วเฮียจะไปนอนไหนก็นอนเลยคราวเนี้ย เดี๋ยวผมขายเองคราวเนี้ย ผมขายเองดีกว่า ก็ตามนั้นครับเฮียไม่ไหวแล้ว รีบมาซื้อกันด่วน